ใครที่กำลังจะกินข้าวแล้วรอคลิปผมอยู่เนี่ยมาแล้วครับคลิปที่ต้องเผชิญกับความปวดหัวเกมนี้แต่ละวันเนี่ยมีช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นฮะใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยฮะ
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย แต่แบงค์ไปซัดไอ้นั่นหรือเปล่า เอ้าแต่แบงค์ไปไหนวะ
ผมไม่ได้ยินเสียงแกนะเนี่ย ไอ้ยา
เฮ้ยตะคิมหลัง
สวยตาหนึ่ง แต่แบงก์ก็หลังแต่แบงก์ก็หลังหลังฟรีจัด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง เอาเลยไหมล่ะซัดมันเลยอย่างนั้นอ่ะ
เสียงมันเช็คเออผมก็ไม่ได้ยินเสียงตะมอสอะ โทษโทษโทษเกมแม่งเด้งเลยดิ
กูลืมเปิดไมค์หรืออะไรวะ ได้ยินปะ
จะได้ยินเสียงแต่มอสไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินปะ
ลืมเปิดตะมอสได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
บอทมันยิงผม
คนหรือบัตรมา
มันมั่วจัดอะ ไม่ใช่ทีมตามอสเหรอผมไม่ได้ลงครับ
ตอกคุมกำเนิดจัดอะเอาไปสามบาทตุนตุน
ไม่ใครก็เป็นอะไรทุกวันเลยวะ
เบิกตาที่สาม
เอปะมันติดเป็นเออะมันดูเอ
บริเซบริเซทุกวันอะ
เออใหม่ไข่วะซื้อใหม่ใหม่ได้แล้วนะต่ำเลย
จะเป็นสตรีมเมอร์ไอ้เหี้ยไม่เสียงเข้าไม่พักอะ
เอาไปอีกครับ
<laughs> ขอบคุณครับ จะเป็นนักแข่งจะเป็นสตรีมเมอร์ไม่แม่งเก็บทุกเสียงอะ
เกมดีจัดอะดูเสียงจัดอะ ไปหาโหลดกันนะครับเฮ้ยใครใจแดงจริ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 งวะ
เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า
ได้ของแดงอ่ะ
ของแดงอะไรไม่มี
เสียงเหมือนแจกันอ่ะ
มึงคิดไปเอง
ได้มีคนได้แจกันว่ะแน่นอนเลย
แม่เปิดมาวันนี้เนี่ยก็ได้ของแดงไปสองชิ้นแล้วครับน่าจะเป็นวันดีของเราอีกแน่เลย
นี่นะ เอาครับ เฮ้ย
เขาเป็นฝรั่งเหรอ
ตาย
ยิงบอทเหรอ
บอดหน้ามึงไงตูนกูน่าจะปล่อยตะคิมตาย
อ่าอ่า
อ๋อ
ไม่ใช่กันไม่เกี่ยวกัน
เกมไม่ปล่อยมันยิงไปทีมก่อนเหรอ
นั่นน่ะตรงกลาง
แน่แน่แน่
ดีครับตามอสสวัสดีครับ Thank you bro thank you brother โอ้ยเอส เจนี่หว่า
มันอยู่นี่ลงกันน้ำปลา
อีกนิดครับ
สวรรค์หนึ่งสวรรค์หนึ่ง
โอ้ ขอบคุณครับพี่ชาย ได้ค่าข้าวแล้ว
เพื่อมาซื้อ
ค่ากาแฟ
กากาแฟขอบคุณครับ
เฮ้ยไหนไหนไหนริมทางเดินทางซ้ายสุดทางป้อม
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
ไอ้บอทยิงมัน
ไหนไหนมึงวะ
ป้อมทางป้อม
เฮ้ยเห็นเหมือนจะเห็นแล้ว
รอแป๊บนึง
บอกตำแหน่งด้วย
เอาไหน อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ต้นไม้อะดิไอ้เหี้ยแม่งบังกู
โอ้
แกทะเลาะกับต้นไม้เหรอเดอะบอส
โอ้
ผมยิงโดนหัวไป
มีอีก
นะมันน็อกอยู่นะมันน็อกมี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 
ดังตุ๊ด แม่งไม่ล้ม
จะตายเหมือนจะตายเข้าหัวข้างบนน่ะ ตายไปไหมนะ
หมดไม่ตายคิม
ไอ
สวยสวย
หมดแล้วหมดแล้ว
กูกดไปกำลังจะตายละต้นไม้ต้นนั้นแท้ๆเลย
เหลือเออตัวข้างบนตัวไหน
จะบวกสักสองล้านตานี้จังไรแท้ๆวะ
ยิงลมคงต้นไม้อะ
ขอกำลังใจหน่อยครับตามอสตายรัวๆ
ก็
โอ้ยสู้ๆครับไม่เป็นไรเกมนี้ตายก็
ไหนวะไหน
กดลงใหม่ได้ครับ
บุญมีแต่กำบังครับอดได้ไหนเลยยิงหัวไปก็ไม่ตายฮะแถมต้นไม้มาช่วยชีวิตอีกคนอะไรจะซวยขนาดนี้สงสัยได้ของแดงมาสองชิ้นเนี่ยแต้มบุญหมดแล้วฮะ
ไปเลย
<laughs> ตัวประกอบไหมแสดงเป็นหญ้าดิครับ เป็นต้นไม้เป็นถิ่นอะไรเงี้ยเออ
เหมือนพี่พันวัฒน์เนี่ยจะเห็นเราเล่นง่ายเกินไปครับก็เลยส่งคำขอมาว่าขอสนายกตี้หน่อยละกันแถมให้ผมใส่ไนท์ไปอีกฮะบอกได้เลยครับตานี้เนี่ยมีรวยไม่ใช่พวกผมนะฮะฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยอะไรวะนะบอท โอ้ยมันไปหลังเลย
เฮ้ยมันสไนป์เหมือนกันว่ะ
หลังเลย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 
ว่าเปี้ยมันดิ
ไปมันไปวัดเชิงกับมันสักหน่อยเว้ย
ได้เฉิดละไอ้กิมได้เฉิดละไอ้กิมได้เฉิดละไอ้กิมได้เฉิดละ
วัดเชิงกับมันวัดเชิงกับมัน
ไอ้กิมมันจะเฉิดละ
เดี๋ยวก็รู้สไนป์ใครแม่นกว่า
เดี๋ยวเด้อ มาวะ พวกกูไม่เฟี้ยวหรอกแตกหนึ่ง
เออ นี่
แตกหนึ่ง แตกหนึ่งไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ยตัวนี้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 เอ้ยเอา ไอ้ยา
เออ
ไหนวะ
ไอ้ยาแม่งวิ่ง เอามันเอามันเอาพุ่มไม้เป็นเพื่อนมันจัดอะ เออเอาไปเอาไปตามมันตามมันตามมัน
ไหนวะ
มันหัวซุกหัวซุนแล้วมันหนีอ่ะ
วิ่ง
ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
เอามีดฟันเอามีดฟันเอามีดฟัน
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีมันกลัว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 
ฟันมันเราไม่ฟันมัน
เออตาย <laughs> เนี่ยหัวเราแบบโชคร้ายเป็นที
อะไร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างล่าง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 
ร่างไหนวะ
ตายหนึ่งไปหวันหนึ่ง
เอาไหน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 
มันโดนบง
ไหนก็เฮียละกอท่า เอ้ยยาว้าวเหลืออีกหนึ่งสองสอง เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
ตำรวจวิ่งหมด
อืม
ผม
กินชีเตอร์เลยไอ้ตูหน้ามึงเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
โอเค
เฮ้ยมันเฮดโฟมันเฮดโฟ
ไม่โดนไอ้ยิบนะ
มันหนีมันหนีมันหนีมันไม่ไหวมันไม่ไหว ไอ้ยาเออ เออมันต้องงี้ดิหวะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เยสเขาได้อะไรมาวะเนี่ยตะกี้ได้ อาร์ พี เค เหรอวะ
โอเค
เขาได้ติดไม้ติดมือกันทุกคนเลยวะ
มันอยู่เฉยๆมันโดนผมเป่าหัวเป้ง
นั่นเลย
คืนนี้เอาไปหนึ่งร้อยหนึ่งอย่าลืมจัดให้คนดูนะน้องบ่าวสนับสนุนครับ
เหมือนเหมือนคนดูเอาตังค์ไปทิ้งเลยอะ คืนนี้เอาไปพันหนึ่งอย่าลืมจัดให้ได้เลยครับพี่ชาย
ขอบคุณพี่พานุวิทย์สำหรับสปอนเซอร์ใจดีของคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอให้ได้กลับไปพันเท่าร้อยเท่าจากที่ให้ผมมาเลย
ปืนใครอ่ะ มีตัวเดียวเหรอ
เมื่อไหร่ตาลิงเอ้ยตาคิมจะโหนต้นไม้ให้ดูครับขอนานละนะตามพศห้าสิบห้า
เฮ้ย เอาฝั่งนู้นเข้าแล้วกิม มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วมันมาแล้ว
มันหนีมันหนีตัวเดียวมันหนีมันหนี
ตาย มาแล้วมาแล้วหลังหลังไอ้นี่หลังปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊มขึ้นกลาง
บน
พี่
บนเรดาร์บนสุดเลยตรงป้อมปืนอ่ะฟอนะ
บริเดา
โดดออกมาแล้วโดดออกมาแล้ว ยิงหลังไม่ทัน ลงล่างลงล่างชั้นล่างตรงกลาง มอส
ตาย
โอเค
ความเร็วกันเอานิ้วหั่นเมื่อกี้
พี่โปรแม็กเอาแบงค์มาใช้อีก
ใช้ไปเถอะแต่แบงค์เขารวย
แล้วกัน โอ้ยพกหนึ่งอ่ะแม็กห้าสิบอ่ะ ที่สะเทือนบ้างเลยเก็บหมดแล้ว
เหยียดแกเป็นคนดียังวะวันนี้ แปลก
โอ้สุดยอดคนเนี้ยผมอ่ะอืม ของเพื่อนผมไม่เคยทิ้ง
ๆโอ้โห เออ
ทำไมต้องเกณฑ์ทหารด้วยไม่เข้าใจเสียเวลาจัด
จริงครับ อันเนี้ย แกยังเรียกเขาว่าน้องอยู่เลย อ้าวคือเกมนี้ผมเล่นก่อนเนี่ยครับเขาผมเป็นไอ้นี่ไงเชื้อสายคนจีนไงผมบอก
แข่งสตันไหม
สิทธิ์พี่สิทธิ์น้องอ่ะ
ชิวๆนะ ได้ค่าสอง
ไม่เคยดูหนังจีนเหรอครับ มาก่อนเป็นพี่เหรอ อ๋อประตูแดง ไม่ทันแล้วขี้เกียจออกไปแล้ว
ชีวิตพวกผมเนี่ยก็วนเวียนอยู่ทุก map เลยครับรอบนี้ก็กลับมา map ไล่กันต่อ
ก็แบบนี้เลย
เออเป็นล้านอ่ะ แต่แม่งมีเป็น
เหลือสิบสิบอ่ะ
นานๆทีผมมาเล่นกับพวกแกไงมันเลยไม่ค่อยลดแต่พอมาเล่นกับพวกแกนี่ลดยับเลย
<laughs>
เฮ้ยไม่
เฮ้ยอย่ามาว่าตรงนี้ไหม
แค่อะไรนะเล่นกับพวกแกมันมันไปหน่อยว่ะตะมอส
เล่นกับผมมันๆไงมันมันมือไง
น็อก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 
อ่า
วางวาง
มีอีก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 
วางเสริมกำลังไป เสริมกำลังไป กูวิ่งหมดวิ่งหมด
ตาย
เออ ไก่บ้านไก่บ้านล็อกบ้านล็อกตัวหนึ่ง
โอ้ยยาเต็มเต็มหัวกูเลย มันโดดแน่มันโดดแน่มันโดดแน่
มึงโดดไปไหนเนี่ย
สวย ไม่ต้องเดิน โอ้ หลับกันละนาว
ตัวซ่าด้วยนะเอาทำมาได้
อืมเต็มหน้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจัดไปฝั่งนู้นน่ะกลาง
มาแล้วทีม อ้าวลูกปืนกูเม็ด เหลืออะไรเนี่ย แต่คิดไม่ซ้ำมันนะเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาจากความตาย โอ้ยน้อยกว่าครึ่ง
เพื่อนดีวีซ่าอีก ใส่กระสุนกันใส่กระสุนกัน
เล่นปืนเบาๆแล้ว
เฮ้ยมีอีกนี่ไงมีอีกมีอีกน้ำตกน้ำตก
โอเค
โอ้แบ็คเน็ต
ไป โอ้นี่ตัวนี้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 ที่มันยิงเราตัวนี้แหละ
ของเราออก
หัวดังเป้งอ่ะ แบบมืดเล่นไม่ได้ครับ อันตรายแบบ
ปาระเบิดไปดิตะกี้สวย
ซ้ำมัน ตายตายตาย เอา
โอ้โห
โอ้
เอ้
โห
ย
ผมปั่นไปดูหน้ามันพอดีไอ้ยา
ลุงกู
เก็บของ reset บ้าตาแบงค์
เอฟก่อนก็ได้นะ
เรานี้
เดี๋ยวผม
นี่ไง เก็บของเข้าข้างในแล้วก็เปิด safe ก็ออกเลย เสียงอาร์คมัน
แต่พอไม่มีแมทต้องจำแบบจำทางออกจำทุกอย่างแบบโอ้ย หัว
ไม่ตายดิเดี๋ยวมอสผมเล่นอักรูดขาดิ
มอง มองตาน้ำงอมงอมนะช่วงนี้โอ้ปกติครับเกมนี้มันตายไวครับ มันตายไวผมยังงอมเลย มันเดี๋ยวนี้มัน มันวัดกันแป๊บเดียวแล้วบางทีมันทำให้เกมดูน่าเบื่อไปนิดนึง เฮ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวมอสเข้าแล้ว
เข้าแล้วใช่ปะ แป๊บนึงทิ้งปืนก่อน จะทำไมไม่ต้อง
หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พันแม่งละเสียเวลาใช่ไหม โอ้
ตายตายตาย
ไฟฉายเต็มหน้าแป๊บนึงเอาผ่าตัดมันก่อน
ว้าว่าตายแล้ว
ของทำแค่วะ
ทีวีหน่อยพี่บ่าวมอส
ทีวีเหรอครับ แป๊บนึง มันมันมันวันนี้แข่งกัน เซฟฟรีเลยให้ตาแบงค์เปิดหลังกับหน้าแกเปิดอย่างนี้ตาแบงค์
อาบน้ำเสร็จก็มานั่ง stream ต่อครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่ผมหายไปหมดแล้วฮะเล่นรอไปพลางๆก่อนละกัน
ไอ้ตองไปไหนวะวันนี้ อืม โหลังมาแล้ววะ บ่อนเป็นอะไรเนี่ยเมาแต่หรือมาเอาแต่กูเนี่ยเอา กระสุนก็หมดอีกทีนี้
เสียงไฮรุ่นเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงปืนยิงออกมาแล้วฮะลำบากเราอีกทีนี้
อะไรวะ ไปไหนตัววะ
ถามถึงไอ้ตองกับตาคีมปั๊บเนี่ยก็มาเลยฮะไม่รู้จะระแวงฝั่งตรงข้ามหรือทีมตัวเองดีทีนี้
เอา ตายหนึ่งตายหนึ่ง เอส เจ ตาย ไปเกาะกลางอะ เอส พี ไม่ใช่เก้าเก้าห้าแต่พี่แต่งยาวมา อะไรนะ เฮ้ยเอกว่ะ
จุดกล้องที่หนึ่ง
แตกตายหนึ่ง แตกมันเหลืออีกหนึ่ง
โอ้โห ไปหมดละ
เอ้ามันกระโดดเข้าไปเฮ้ย ตายผมนึกว่ามันตายแล้วไม่ตายเหรอวะเกาะผมไม่เหลือเลย สวย อะไรวะเสียงวิ่งอยู่หน้าพี่แล้วอยู่ดีๆหายไปแล้ว ตายตายตาย
สวยสวยสวย
มันติดเพราะว่าปิงครับ มันติดเพราะว่าปิงต้องกดปิงต่ำตลอดครับถ้าจะโยกอย่างนี้ไม่งั้นมันสะดุดของผมก็สะดุด มันอยู่มันอยู่ที่ปิงตอนลงเซิร์ฟครับ ถ้าปิงเป็นเป็นร้อยเป็นเป็นแปดสิบอะ กระตุกเหมือนกันของผมอะเวลาโยกอะ
ของที่ได้ตานี้เนี่ยผมว่าโอเคเลยครับแต่เหมือนเดิมครับเปิดเซฟเนี่ยไม่ได้ของแดงเลย
มึงเอามามึงอึ้งมึงแอบเปิดแล้วปิดเซฟอีกแล้วไอ้ตอง
ห้าเนี่ย
มันจำไงมันจำแล้วนำไปใช้ไอ้ตองอ่ะ
เล่นน้ำที่ไหนครับเบียวไปศาสตร์
ไม่ไม่ผมจำ
เล่นน้ำที่ไหนยังไม่รู้เลยครับ
ใช่ปะ
ผมจำอย่างเดียวผมไม่ใช้
นี่ก็ว่าคือ
อืมโอ้
อยู่ข้างหลังนี่พี่มอส
เออได้ยินอยู่
นั่นก็มีนะ
อืมได้ยินอยู่
สวย บนบ้านไหวเปล่า มันโดดมันโดดมันโดด
เฮ้ยตองทำอะไรอ่ะ ไม่ไหววะ พี่ไม่เคยสั่งให้มึงเป็นทหารที่อ่อนแอขนาดนี้นะเว้ย
ปึ๊บมา ขึ้นมาใหม่ละ
มันเข้าข้างในละ มึงเอาไปสาม ที่เหลือพี่เอง
ฮะ
เฮ้ย ข้างใน
โอ้ยบอสเยอะบอสเยอะจัดระวัง
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว แม่งเอ้ย กูนี่จะตายเอง
เอามันตายบอสเหรอวะ ตายบอสอ่ะ หลัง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  ให้สนับให้
ตาย โอ้เบื่อว่ะแม่ง เล่นทุกตาก็ออกทุกตา
สวย ไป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 เอาให้หมดปะ
ขี้เกียจเดินออกไปแล้วเด้
ของอยู่ข้างนอกไปเลย
ของอะไรมึงวะมึงยิงอะไรมา
ไม่ได้อะ ปั๊มอีก
เรดาร์
ข้างในไม่ได้ยิงใครเลย
ปั๊มเออว่ะกูว่ายิงไว้นี่ว่ะ มีคนนอนตัวเย่อยู่ด้วยตอง ตาย
อ๋อเห็นพอดีเลย
โอ้ เอากูทิ้งผิดอีก อะไรวะเนี่ยค้นโคตรนานนะโอ้ มีของดีทำไมไม่บอกอ่ะ มาลวงมาหลอกฉันให้มวยมอง กูทำอะไรเนี่ย อ๋อถูกละ I love you too bro มาเลย เฮ้ยของเยอะเลยนี่หว่าตรงนี้
แม่เล่นไก่ตองแล้วรอดเฉยครับนึกว่าจะโดนเหลี่ยมมันพาผมไปตายอีกรอบนี้เนี่ยออกกันแบบจุกๆครับ
แวะมาทักทายจัดเอแอคกับนายให้ตานึ่งน้องบ่าว
<laughs> เอาเร็วลาแล้วพี่เบาพี่เบามาปั๊บผมโดนเลย ไอ้ยา กลับไหนนะ โอ้มันวิ่งพอดี
โอ้ย โอ้โห ยิงตัว
ตายตายหนึ่ง
ไม่ทัน
ตายหนึ่ง
สวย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  โอ้ยของแรง
เอาไม่ตายเอาเอามันเก็บของให้เพื่อน ตายตายสอง แม่งเก็บของให้เพื่อน
ครับผมกำลังจะพุ่งเนี่ยเจอพี่ชายไปทีเดียวพุ่งลงเหวไปเลยฮะทีนี้แบบนี้มันต้องแก้ครับแต่ไม่ได้แก้กับสไนนะแก้ปืนกลดีกว่า
ขวารีบเลย
ข้างบนก็มี ระวังบน
เจ้าไข่ดำหลานลุงแฟรงค์
ตาย
อี
แม่งปรับอะไรไปวะ เหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอตรงนั้น
มีเสียงย่องล่างตรงบันไดทางขึ้นวะ เอ้า
ใช่ข้างๆ
บันไดทางขึ้นอ่ะ ร่วงพยาบาลให้
ตาย ตาย
เอาดี
โอ้ธรรมดาเออไม่ให้ด้วย
เอาสองเลยอ่ะ
แม่ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวครับได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนอนหลับฝันดีละ
เอาเละจะไปดิ หวานหวาน ฝั่งตรงข้ามแบบหวานหวานเลย